อ้าวเดี๋ยววันนี้เราทำกิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นชิ้นงานชิ้นที่สองสำหรับสัปดาห์นี้นะคะลูก มีใบงานที่คุณครูให้ไปเห็นไหม จุ่มสีกับคัตเติ้ลบัตเดี๋ยวเราจะครูป้าแต๋วจะบอกอุปกรณ์นะคะ สีของลูกสีอะไรก็ได้ที่ลูกได้ไปแล้วก็คัตเติ้ลบัตที่คุณครูเพิ่งให้ไปนะคะลูกอันหนึ่งแล้วก็เอาน้ำมาใส่นิดหนึ่งเอาสีไปใส่แล้วก็ ละลายให้มัน เสร็จแล้วก็ลูกก็เอาสีจุ่มแล้วก็มาจุ่มจุ่มที่ดอกไม้สวยๆนะคะ ลูกต้องมีสมาธิหน่อยนะคะ ดอกไม้จะได้ออกมาสวยจุ่มจุ่มไม่หมดเลย ที่ก้านมันลูกก็ลากมาเลยนะคะ สมมุติว่านี่เสร็จแล้วของคุณครูจะเป็นสีม่วงเห็นไหมของคุณครู จะออกมาแบบนี้นะคะ การจุ่มสี ลูกมีสมาธิในการจุ่มสีนะคะ ลูกจะได้ออกมาสวยดอกไม้สวยๆเลยนะคะ ลูก ทำงานชิ้นงานส่งคุณครูด้วยนะคะ โอเคนะคะลูก อย่าลืมทำชิ้นงานเสร็จต้องล้างมือก่อนนะคะลูก สวัสดีค่ะ